นี่รองเท้าใคร
ครับผม
นอนเถอะ
ไปบอกไปนอนจนเถอะพี่ทั้งสาม
จะเลอะไหมเนี่ยวันนี้
หมอต้องตัดผมมานะ
เลอะไหมจะเลอะไหม มันจะเลอะเทอะไหม
เอาเอา
บอกว่าไอเอาเอาเสื้อไปเผื่อ
รองเท้าใครไม่รู้
อ๋อรองเท้าใครไม่รู้
ถ่ายแปดชั่วโมงอ่ะ
ฮะ
โอ้โห
ไป
แปดโมงเช้ายันสี่โมงเย็น
รายการแปดแปดชั่วโมง
มันปิดกี่โมงอ่ะที่นั่นอ่ะ
เช้าถึงค่ำนะ
แปดชั่วโมงเหรอ ถึงนี่กี่โมงวะ
แปดโมงเช้ายันสี่โมงเย็น
ไป
พอดีเลิกงาน
ให้รถตู้ขับช้าๆนะจะขับตาม
เขาให้ไปไหมอะไบ
เขาไปกันหมดเลยเนี่ย
ให้ให้เลยนะ
เขาไป
บอกเขาอย่าซิ่งมาหนูทำไม่ทัน
ใช่แล้วทำงานกัน
เอาไม่เชื่ออีก ไม่เชื่อ เดี๋ยวไปก็เห็นเองเนี่ย
เสร็จกี่โมงไม่รู้เนาะ
แปดชั่วโมงอ่ะ
ไปถึงนู่นกี่โมงอะ
ขึ้นอยู่กับออกจากที่นี่กี่โมงกี่โมงอะ
สาม
คงถึงสี่โมง
สาม
หมอจะตามไปเหรอ
ใช้เวลาสามชั่วโมงเหรอ
เปล่ามารอที่นี่แหละ
ถ้าปิดสี่โมงก็ออก
จริงป่ะ
เออเลิกจากนู้นต้องแบบ ห้าโมงเย็นแน่เลย
ก็ถึงไปกี่ชั่วโมงอะสามชั่วโมงถึงไหม
เดี๋ยวนะจบไว้
น่าจะสามชั่วโมงนะ
สามชั่วโมงเหรอ
เอียงซ้ายนิดนึง
แต่ถ้ารถไม่ติดอ่ะก็